สวัสดีเจ้าทุกคน วันนี้พามาชมสวนผักนะเจ้า ที่ข้างหน้านี่คือผักบุ้งนะเจ้า มาแอ่วกลางต้งกลางนานะเจ้า มามาดูสวนสวนผักเจ้า สวนผักของญาติเดียวกันนี่นะเจ้าทุกคน ไอ้คือนี่ต้นพริกนะเจ้า มีบ่อปลาตัวเจ้าทุกคน สวนของญาติเจ้า ดูกลางตรงเจ้า ข้าวเริ่มเหลืองแล้วจะได้เก็บเกี่ยวกันแล้วนะเจ้าทุกคน ที่เป็นแปลงยาวๆเนี่ยผักบุ้งนะเจ้าทุกคน แปลงผักบุ้งนะเจ้า อันนี้ผักป้อมหอมป้อมนะเจ้าหรือว่าผักชีเจ้า หอมผักหอมป้อม คนเหนือฮ้องหอมป้อมนะเจ้า สวนของญาติเดียวกันนี่นะเจ้า ปี้สาวเจ้า ผักบุ้งทั้งนั้นเลยเจ้า นี่เจ้า ผักกาดหยอดนะเจ้า งามขนาดเลยนะเจ้าทุกคน เดี๋ยวแอสสาริกาจะเอาเมล็ดไปปลูกที่มาเลนะเจ้า เอาผักกาดพันธุ์นี่ไปปลูกเจ้า นี่นะเจ้า งามขนาดเลยเจ้าทุกคน โอ้ยอิจฉาเจ้า แอสสาริกาอยากจะปลูกแบบนี้แต่ว่ามันบ่มีตี้นะเจ้า บ่เหมือนที่ไทยเฮาที่มาเลนั่นจะบ่มีตี้เจ้า บ่มีตี้ให้ปลูกเจ้า ต้องปลูกในกระถางนะเจ้าทุกคน บวบเจ้า บวบหอมนะเจ้าทุกคน นี่ออกหน่วยมานี่แล้วเจ้าทุกคน เนี่ยเจ้า นี่ก็เป็นผักบุ้ง ผักบุ้งจีนนะเจ้า ปลูกส่งให้กับร้านชาบูเจ้า ชาบูก็ของญาติเดียวกันนี่แหละเจ้า ร้านชาบู ส่งให้ร้านชาบูทุกวันเก็บทุกวันเลยนะเจ้าทุกคน แอดสาริกามามาได้มาห้าปีนี่หมู่บ้านเปลี่ยนแปลงไปมากเลยนะเจ้า แต่ก่อนนี้เป็นทุ่งนาเป็นกลางตงทั้งนั้นนะเจ้า เดี๋ยวนี้เปลี่ยนแปลงพัฒนาไปเยอะมีคนมาอยู่เข้ามาอยู่มาอาศัยกันนักขนาดเลยนะเจ้า สมัยก่อนที่แอดสาริกาอยู่นี่จะเป็นกลางตงข้างนั้นเลย นี่นะเจ้า เป็นทุ่งนาเป็น เนี่ยนาทำนากันเดี๋ยวนี้เป็นมีเป็นหมู่บ้านเพิ่มขึ้นมาแหมแล้วนะเจ้าทุกคน ใบกะเพรางามขนาดนะเจ้าทุกคน นี่นะเจ้า
อืม ดูเปลี่ยนแปลงห้าตัวไปทำพูดแบบนี้คือหายไปไหนนี่ ป่าอุเบอร์นี่ค่ะ
อันนี้บ่อป่าเจ้า คลิปนี้แอดสาริกาพามาชมมาดูมาพอธรรมชาตินะเจ้าทุกคน สบายหูสบายตาขนาดเลยนะเจ้า สวัสดีเจ้า พบกับช่องสาริกา ชาแนลนะเจ้า สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆเจ้า พามาชมธรรมชาติ ท้องไร่ท้องนากลางตงกลางนาเจ้า ขอบคุณที่มารับชมนะเจ้า ฝากกดติดตามด้วยนะเจ้า กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะเจ้า ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า